สวัสดีค่ะ วันนี้การมณีพาเที่ยวนะคะ พามาเที่ยวสวนผึ้งราชบุรีนะคะ เรามาพักที่ La Toscana ค่ะ เรามาพักที่ห้อง Capulet ค่ะ เป็นห้องใหญ่สุดนะคะ ลองเข้ามาดูในห้องกันดีกว่าว่าใหญ่ขนาดไหน ตามมาเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นนี่แล้วก็มีแช่ของอะไรไว้เล็กน้อย มีตู้เย็น เชิญนะคะเชิญด้านใน ก่อน ชิง อันนี้เป็นห้องมี2ชั้นนะคะ เรามาดูชั้นล่างกันก่อนดีกว่า ชั้นล่างก็จะมี เตียงนอนค่ะเตียงนอนซึ่งสูงมาก ถ้า เรานอนอาจจะ กลิ้งตกลงมาหลังหักสูงมากจริงๆ บอกเลย สูงไหมคะ สูงมากจ้ะ เรามีเพื่อนร่วมทริปนะคะ พี่อัญชลี แต่พี่เก๋เป็นผู้ถ่ายภาพเป็นตากล้องนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านนอก สวยงาม สวยงามค่ะ วิวด้านนอกสวยมากเหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์ ไฮโซ งามงดมากค่ะ ไปค่ะ รบกวนอัญชลีปิดประตูให้ด้วยนะ <laughs> เราไปดู เบื่ออ่างอาบน้ำนะคะอ่างอาบน้ำก็อยู่ข้างนอก นี่ เป็นแบบ Open Air ค่ะ เพราะว่า เป็นอยู่ด้านนอกเลย ค่ะอยู่ด้านนอก สวยงามแล้ว ลมแรงค่ะ ลมแรง เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำฟ้างฝาง เชิญค่ะ ตามเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ เป็นห้องน้ำนะคะ มาส่วนแรกก็มีพวกเครื่อง แชมพูอะไรอย่างนี้ เตรียมไว้ให้แชมพู อะไรวะ ครีมอาบน้ำแล้วก็โลชั่น แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วย อันนี้จะเป็นที่เก็บกระเป๋าแขวนเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ เดตัว ORT ส่วนอันนี้นะคะเป็น ห้องน้ำค่ะมี
มีที่ฉีด
ที่ฉีดตูดเรียบร้อยไม่ต้องห่วง ส่วนอันนี้เป็น ที่อาบน้ำนะคะ เป็นฝักบัว ใหญ่โตอ่ามาก ห้องน้ำฟ้างฝาง เดี๋ยวเราจะไปดูชั้น2กันนะคะ ตามมาเลยค่ะ โอ้ตากล้องล้มจังเลยค่ะ ตากล้องจะไม่ล้มใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
มาเปิดตากล้องแบบ ตกบันไดหน้าห้องไปแล้ว อันนี้ชั้น2จริงๆที่พักเรา จะมีเตียงเสริมด้วย แต่เดี๋ยวแม่บ้านจะมาจัดให้ค่ะ ชั้น2ก็มีโซฟาแล้วก็มีทีวีเหมือนด้านล่าง จริงๆก็คือเตียงเสริมจะอยู่ที่นี่ชั้น2นะคะ แต่แม่บ้านยังไม่ได้จัด มีโซฟาด้วย ถ่ายเห็นคุณอัญชลีด้วยนะคะ คุณอัญชลีโบกมือค่ะ ก็จบการรีวิวที่พักแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ